กำลังส่งนะ นี่คือส่งออกจากโรงงานไป dealer วันละประมาณ สี่สิบ คันนะครับ
เราจะตรวจเช็คให้มั่นใจว่ารถที่ลูกค้าได้ไปสมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ
อ๋อแล้วในแง่ของสัดส่วนการใช้ชิ้นส่วนในประเทศไทยนะครับ หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ นี่เขากำลัง Spot Welding เสิร์ฟแบตต้องมี สองแสน กว่าบาทเป็นอย่างน้อยนะครับว่าแต่ดังนะ test ทั้งหมดแล้วรถก็จะมาจอดตรงนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงงานประกอบรถยนต์ของกลุ่มบางชัน Assembly นะครับ ซึ่งวันนี้จะมาดูรายการประกอบรถยนต์คันนี้ครับ Neta V ทู ซึ่งมาตามคำเชิญของบริษัท Neta ประเทศไทยนะครับ เพื่อจะให้มาดูว่า Neta V ทู ที่ประกอบในประเทศไทยเนี่ยมีกระบวนการเป็นอย่างไร เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกคนได้ว่าอ่ะที่ว่าบอกว่ามาประกอบในประเทศไทยเนี่ยเขาประกอบกันแบบนี้นะ มีลักษณะ มีการใช้ชิ้นส่วน มีการจ้างงานแรงงานไทยมากน้อยแค่ไหนอย่างไร รายละเอียดต่างๆ ตามผมไปดูได้เลยครับ ขออนุญาตเล่าในส่วนของเบื้องต้นกันก่อนเลย โรงงานแห่งนี้นะครับ เป็นโรงงานของบางชัน Assembly นะ ลักษณะ เนต้าไม่ได้เป็นการลงทุนด้วยตัวเอง แต่ใช้การจ้างประกอบนะครับ คือมาจ้างในกลุ่มของบางชันประกอบให้นะครับ ลักษณะของธุรกิจจะคล้ายคลึงกับทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยที่จ้างกลุ่มธนบุรีประกอบรถยนต์ในการประกอบรถยนต์ให้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของการดำเนินธุรกิจนะครับ ก็มีลักษณะปกติธรรมดาทั่วไปอย่างนี้นะครับ และในส่วนของกำลังการผลิต เขาประกาศไว้แล้วว่าในปีแรกเนี่ยจะผลิตได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คัน คือวางกรอบไว้เท่านี้ ในปีที่สองถึงปีที่ห้า เขาวางกรอบไว้ที่ สามหมื่น คัน คือลายลายประกอบเนี่ยเวลาลงลายครั้งเดียวเนี่ยเขาจะลงไว้สูงสุด แต่เวลาประกอบจริงๆเนี่ยเขาก็จะผลิตตามความต้องการของตลาดนะครับ โดยช่วงแรกค่ะเขาประเมินไว้ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน คันนะครับ จะมีรุ่นใดประกอบบ้าง ตอนนี้ประกอบ Neta V ทู อยู่ และเดี๋ยวจะมีการประกอบ Neta X ซึ่งจะเป็นตัวเวอร์ชัน เอส ยู วี อีกหนึ่งรุ่นนะครับ อ่ะ ทราบข้อมูลเบื้องต้นกันแล้ว แล้วเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆ ไป ตามไปดูกันครับอ๋อแล้วในแง่ของสัดส่วนการใช้ชิ้นส่วนในประเทศไทยนะครับ บอกไว้ในต้นเลยตรงนี้ใช้เยอะมากนะ หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับสำหรับจุดแรกที่ให้เราดูก็คือตัวบอร์ดตัวนิทรรศการเนี่ยครับ อ่ะ นี่นะ แผนต่างๆเนี่ยครับ ชิ้นส่วนต่างๆนี่เขาจะมาในลักษณะนี้นี่เขาให้ดูตัวโครงสร้าง ดูหุ่นยนต์พวกนี้อันนี้เป็นการลงทุนใหม่ทั้งหมดนะครับ นี่ painting process อันนี้ เป็นส่วนที่โรงงานมีอยู่แล้วนะครับ และโรงงานแห่งนี้ครับเขาตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะเป็นฐานการผลิตและส่งออกนะส่งออกไปที่ไหนบ้างนี่ครับจากเมืองไทยส่งไปมาเลลาวเวียดนามบรูไนและอินโดนีเซียซึ่งโรงงานแห่งนี้จะผลิตทั้งพวงมาลัยซ้ายและพวงมาลัยขวานะครับ ความสำคัญของโรงงานแน่นอนครับ จะต้องมีใบ certificate ใบอนุญาตต่างๆนะครับนี่นะเขามีครบถ้วนนะครับ และนี่คือ floor plan ของ รายการประกอบนะครับ เอาละครับเรามาที่จุดแรกเริ่มต้นสุดของลายการประกอบก็คือตรงนี้ครับชิ้นส่วนที่ส่งมาจากเมืองจีนเนี่ยจะมาเป็นแบบนี้นะ นี่เขาจะมาเป็นชิ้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 นอย่างนี้ครับ แล้วก็เอามา เช็คแล้วก็เอามาประกอบรวมร่างกันนะครับนี่ นี่นะดูไล่ไปและนี่คือแผงข้างประตูไม่ใช่แผงข้างโครงสร้างโครงสร้างของตัว ตัวถังนะครับอันนี้ตรงแถวแถวประตูนะ และนี่ครับดูเขาก็จะมาเชื่อมมา spot welding ตรงนี้นะครับ นี่นะนี่คือตัวโครงสร้างที่จะมารวมร่างคล้ายๆการประกอบเลโก้นั่นแหละครับเอาชิ้นส่วนแต่ละชิ้นค่อยๆมาแล้วก็เอามาประกอบกันแล้วก็นี่คุณเห็นคันนู้นไหมตรงนั้นนั่นล่างตรงล่างนั่นตัวโครงสร้างที่ประกอบ กำลังกำลังจะมาประกอบนะยังไม่เป็นรูปแต่ตัวไกลๆตรงนู้นอ่าเดี๋ยวผมพาเดี๋ยวผมพาไปดูนะตรงนี้นี่คือมาเป็นชิ้นๆก่อนนะครับ เนี่ย นี่นี่เสา B นะครับนี่น่าจะเป็นตัวเสา C นะครับเสา B เสา C แล้วนี่ตัวโครงสร้าง ที่จะเอามาประกบกันนะครับ นี่นะประกอบเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะประกอบแผงได้ข้างหนึ่งเสร็จแล้วก็จะมาประกอบตัวเป็นตัวโครงสร้าง กับโครงสร้างอื่นๆนะครับและสุดท้ายเนี่ยจะมาจบ จบแบบนี้ครับจะออกมาจบแบบนี้ประกอบประตูซ้ายแผงด้านซ้ายประกอบประตูขวาประกอบหลังคาแล้วก็ตัวพื้นเสร็จแล้วก็จะ กลายร่างมาเป็นแบบนี้ครับ นี่ฮะพอประกอบเสร็จยังไงก็ต้องมาตรวจสอบนะครับ นี่นะ
น้องๆนะครับที่เป็น
มาตรวจสอบจุดต่างๆนะครับคุณเห็น นี่ไหมจุด spot welding ต่างๆนี่ดูความละเอียด ดูความถี่ของ spot ของจุดต่างๆนะอันนี้ก็จะเห็นได้ชัดส่วนความหนาของเหล็กโอ้ยเขา อันนี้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 ดูนะนี่เขากำลัง spot welding เสริมในส่วนที่ robot ไม่สามารถ spot ได้นะครับไม่สามารถแต้มได้นะนี่ ให้ดูความหนาของเหล็กเราเห็นกันชัดๆนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำสีเดี๋ยวจะมีโรงทำสีอีกส่วนหนึ่งนะครับอ่ะ นี่ดูการเคลื่อนที่ของตัว เคบิของตัวถังนะครับนี่นะ ยังใช้ในส่วนของตัว บุคคล แล้วก็ตัวรถธรรมดาในการทำอยู่นะครับ ซึ่งพนักงานในโรงงานนี่ก็บอกเลยว่า เป็นแรงงานไทยนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของการจ้างแรงงานก็ยังคงมีอยู่ อันนี้นะมาเก็บรายละเอียดนะครับ เก็บรายละเอียดต่างๆนะนี่
เพื่อให้ชิ้นงานมีความเรียบร้อยนะครับเพื่อให้ตัว body มีความเรียบร้อยไม่มีครีบคม
นี่นะครับ โอ้นี่บรรดาอันนี้มาลบคมลบเหลี่ยมต่างๆที่ดูไม่เรียบร้อยนะซึ่งต้องใช้แรงงานคนนะครับ นี่ครับพนักงานในโรงงานนะฮะก็เป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับโรงงานแห่งนี้นะโอเค หลังจากที่ประกอบเป็นตัวรถเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นตัวโครงสร้างเสร็จเขาก็จะเอาไปพ่นสีไปชุบสีเคลือบกันสนิมนะครับย้อนรอยซะอย่างนั้นเคลือบกันสนิมก่อนแล้วค่อยมาชุบสีนะครับซึ่งโรงสีเนี่ยผมบอกไว้ตรงนี้ว่าเขาไม่อนุญาตให้เราเข้านะครับแต่ หลังจากออกจากลายการชุบสีเสร็จจะมาในลักษณะนี้นะครับแล้วก็จะมาเข้าในส่วนของลายการประกอบลำดับต่อๆไปนะครับอ่ะ นี่ฮะ ให้ดูกันว่านี่กว่าจะมาเป็นรถหนึ่งคันเนี่ยก็มีหลายขั้นตอนนะครับและนี่คือ Neta V ทู นะ ย้ำกันตรงนี้ Neta V ทู นะครับ เห็นโครงสร้างเมื่อกี้นี้แล้วนะเขาก็จะเข้ามาสู่ลายแบบนี้ครับลายนี้ก็จะมาประกอบบรรดาพรม จิกเล็กๆน็อตพวกเนี้ยพวกพวกตัวยึดต่างๆเนี่ยก็เริ่มประกอบกันตรงนี้แหละครับ ค่อยๆประกอบกันไปนะครับโช้คตัวโช้คฝาท้ายนะครับ หนึ่งคนจะทำหน้าที่หนึ่งอย่างนะครับ ในในใน shop ในตรงเนี้ยในเส้นเหลืองๆหนึ่งเส้นเนี่ยครับเราเรียกกันว่าหนึ่ง shop เขาจะมีหน้าที่ที่แต่ละคนจะทำทุกคนจะทำเฉพาะในส่วนของตัวเองเท่านั้นแล้วลายจะผลิตค่อยๆเลื่อนไปนะครับ มาดูการประกอบตัวคอนโซลหน้านี่ฮะนี่ก็ต้องใช้ตัวของแขนหุ่นยนต์นะนี่มาช่วยยกเพื่อผ่อนแรงแรงงานของคนเนี่ยครับแต่ก็ยังไงก็ต้องใช้คนในการจับเข้าไป ประกอบนะครับนี่เห็นไหม นี่เดี๋ยวให้ดูกันแบบ เต็มๆนะครับ โอ้และข้างๆกันนี่ฮะกำลังประกอบหลังคาอยู่นะกำลังประกอบผ้าหลังคานี่เห็นไหมว่าหนึ่งช่องอย่างที่ผมบอกไว้นะหนึ่งช่องหนึ่งกรอบสีเหลืองเนี่ยจะทำหน้าที่หนึ่งอย่างนะครับคือคือใน อาจจะไม่ใช่แค่อย่างเดียวที่ทำ คืออธิบายยังไงดี คือในหนึ่งหนึ่ง job ดีกว่า ใช้คำว่าหนึ่ง job เนี่ยมันเขาอาจจะต้องทำหลายๆ หลาย ๆ อย่าง แต่ว่าเขาหน้าที่ของเขาอ่ะก็จะมีแค่หนึ่งหน้าที่นะครับ เช่น คนนี้ประกอบคอนโซล ประกอบคอนโซลเนี่ยก็จะต้องมีทั้งยิงน็อต มีทั้งหยิบคอนโซลมาใส่อะไรในลักษณะนั้นนะครับ คือ มาดูใน job ถัดไป อ่ะ อีกหนึ่ง job เนี่ยเห็นไหมฮะหนึ่ง job job ตรงเนี้ยก็จะมีคนอยู่ประมาณ สี่ คน อันนี้คือการประกอบหลังคา ในการประกอบหลังคาก็จะมีการยกหลังคามาใส่ มีการยึดน็อต และที่ผมบอกไปว่า หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์จนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็น Made in Thailand ยังไง เดี๋ยวอธิบายให้ฟังตรงนี้ครับ ง่ายๆนี่ อย่างวัสดุที่เป็นพลาสติกชิ้นนี้ นี่ฉีดในประเทศนะ เป็น Made in Thailand สายไฟ Made in Thailand ชุดซ็อกเก็ตพวกนี้ทั้งหมดนี่เป็น Made in Thailand นะครับ แล้วอะไรที่มาจาก Made in China บ้าง นี่ ตัววัสดุชิ้นนี้นี่นะ ตัวแผ่นเหล็กเนี่ยครับ มาจากจีนแต่ว่ามาประกอบในประเทศไทยนะ มาประกอบเป็นชิ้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 นมาประกอบเป็นโครงสร้างนี้ในประเทศไทย ชิ้นนี้ทั้งชิ้นมาจากเมืองจีนนะครับ ตัว อี ซี ยู มาจากเมืองจีน อ่า เห็นไหมแต่ว่าพอเทียบสัดส่วนเฉพาะส่วนตรงนี้ก็เห็นได้ชัดนะว่านี่หลาย ๆ ชิ้นมาผลิตในประเทศไทยนะครับ หลังจากประกอบคอนโซลเสร็จนะครับ เราก็มาประกอบจุดนี้ต่อครับ นี่แผงข้างประตูนะครับ และในระหว่างการประกอบนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบคุณภาพหรือ คิว ซี นะ เดินมาคอยตรวจ พนักงานที่ประกอบอยู่ตรงนี้ว่าประกอบได้ถูกต้องตรงตามมาตรฐานหรือไม่ แล้วก็ประกอบถูกต้องตามชิ้นส่วนหรือเปล่านะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ว่าอ่ะหนึ่ง job ตรงนี้นะหนึ่ง job ตรงนี้ก็จะมีชิ้นส่วนหลากหลายอย่าง มีหน้าที่อยู่เพียงหน้าที่เดียว แต่เขาต้องทำแบบเนี้ยประกอบนั่นประกอบนี่ประกอบโน่นนะครับนะเพราะฉะนั้นในแง่ของความสับสนในแง่ของความผิดพลาดในลักษณะของ human error อาจจะมีได้แต่น้อยเพราะมีการควบคุมคุณภาพในทุกๆขั้นตอนครับ ตรงจุดนี้เป็นการประกอบกระจกนะครับ นี่ฮะเรามาดูกระจกนี่นี่ครับนี่หลายคนอาจจะสงสัยว่านี่กำลังทำอะไรอยู่นะครับนี่ฮะนี่รู้กันไหมใครรู้บอกหน่อยนะครับนี่ไหมเขาต้องทาทาน้ำยาเคมีบางอย่างนะครับนี่ เห็นไหมครับทาสอง สองอ่าสองชั้นนะ นี่ สังเกต ตั้งแต่ต้นนะมาจนถึงตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่าใช้แรงงานคนใน หลายๆขั้นตอนเยอะมากๆนะครับในแต่ละจุดที่ผมบอกไว้เนี่ยครับในแต่ละจุดเนี่ยจะมีอย่างน้อยสี่คนบวกเจ้าหน้าที่ คิว ซี ที่คอยเดินตรวจต่างๆตรงนั้นนะครับนี่ มาเฉลยนะครับนี่คือน้ำยา primer เอาไว้เวลาจะทากาวติดกระจกนะครับ และที่หลายคนเคยบ่นกันเอาไว้ให้ดูนี้ครับ นี่ ตรงนี้คืออะไร ใช่ครับนี่คือรูที่เอาไว้สำหรับติดตั้งใบปัดน้ำฝนถามว่าทำไมทำไมถึงรถรุ่นอื่นๆถึงติดตั้งใบปัดน้ำฝนหลังไม่ได้ รถที่ออกจากโรงงานมาแล้วอ่ะก็เพราะว่าถ้าจะติดจริงๆมันต้องเจาะกระจกแบบนี้นะ ติดตั้งกระจกเสร็จก็มา เข้าสู่ลาย ติดตั้งพวกระบบ ต่างๆนะครับนี่นะ โชคเห็นไหมโชคมาแล้วนะ นี่แต่ตัวระบบกันสะเทือนต่างๆนี่ยังไม่มานะครับเดี๋ยวเขาจะค่อยๆติดกันไปนะครับนี่นี่นี่กำลังมาแล้วกำลังมาแล้วตัวระบบขับเคลื่อนระบบ ช่วงล่างนะครับนี่เห็นไหมกำลังเคลื่อนที่มานะครับ นี่นะช่วงล่างหลังดิสเบรกแล้วคุณเห็นตัว ตัวนู่นไหมนั่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมซูมซูมให้ดู นะครับ นั่นคือตัวมอเตอร์ในการขับเคลื่อนนะครับติดตั้งทางด้านหน้านะ นี่ เห็นไหมครับแท่นยกยกขึ้นไปแล้วก็จะติดตัว suspension หลังซึ่งเป็นคานแข็งที่อยู่คู่กับ ดิสเบรกนะครับ นี่ ไม่ใช่เพลาขับนะเพราะว่าตัวขับจะใช้มอเตอร์ขับอยู่ทางด้านหน้านะครับ นี่ เอาละ นี่อ่าเดี๋ยวดูนี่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 กำลังลงมา นี่ฮะกำลังลงมาเลย นะครับหลังจากที่ประกอบไปเมื่อกี้นี้นะนี่นี่นี่ลายประกอบก่อนหน้าเขาจะยกขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็เคลื่อนที่มานะครับเห็นไหมเคลื่อนที่มาใส่ตรงนี้เพื่อมาประกอบ ส่วน อื่นๆนะครับซึ่งลายนี้จะเป็นการประกอบชิ้นส่วนทางด้านล่างตรงนี้เนี่ยฮะ นะกำลังประกอบโชคอยู่นะครับ แล้วก็ประกอบแหลกนะครับ ระบบกันสะเทือนด้านหลังพร้อมดิสนะนี่เข้ามาเป็นชิ้นกันแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็จะค่อยๆใส่กันไป ในลักษณะนี้ครับ ปืนลมที่ยิง เขาจะเซตค่าพวกแรงบิดต่างๆเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาขันน่ะมันจะแน่น แน่นเท่ากันหมดนะครับ แต่เห็นโช้คไหม ผมว่าโช้คมันเล็กมากเลยนะ เนี่ย เนี่ย ดูสิ นี่ โหนานๆจะได้เห็นการเปลือยอะไรแบบนี้เต็มๆอย่างนี้นะครับนี่คือเต็มที่สุดแล้วเท่าที่ผมเคยเห็นมาเห็นไหมนี่ ว้า โอ้ นี่ฮะพอขันสุดปุ๊บก็จะตืดๆก็จะมี มีเตือนก็คือขันแค่สุดตามที่ ค่าแรงบิด เขาเซตเอาไว้ที่ตัวของอุปกรณ์ในการขันนะครับตัวประแจนะครับ ตรงจุดนี้เป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับนี่เปลือยให้ดูกันจะจะ เห็นเต็มเต็มชุดนี้ของ Neta V ทู นะครับเห็นมอเตอร์เนาะนี่นะ นี่คือเพลาขับนะครับ นี่ และส่วนที่สำคัญที่สุดของรถยนต์ไฟฟ้าครับ นี่ครับแบตเตอรี่นะครับ นี่ฮะแล้วมาดูวิธีการยกแบตแบตลูกหนึ่งนี่หนักมากนะ น่าจะต้องมีประมาณสองร้อยกิโลกรัมนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องใช้อุปกรณ์ในการ ช่วยยกอย่างรอกแบบนี้ครับนี่ฮะยกขึ้นมา นี่ แบตราคาเท่าไหร่ บอกไว้ตรงนี้เลยก็ได้ครับหนึ่งลูกเนี่ย เป็นราคาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถ ง่ายๆว่า Neta V ทู คันละ ห้าแสน แบตต้องมี สองแสน กว่าบาทเป็นอย่างน้อยนะครับ ตรงนี้เราเรียกว่ากระบวนการก่อนการประกอบนะครับหลังจากที่ยกแบตมาแล้วนะเราก็จะต้องเอามาใส่แท่นตรงนี้นะครับแท่นตรงนี้ สำคัญมากๆในการประกอบนะครับเพราะว่าจะเป็นตัวที่ กำหนดระยะ คุณจะใส่เข้าไปได้โดยที่ไม่ต้องไปขยับเขยื้อนมันจะไม่ผิดพลาดในการที่ติดตั้งเข้าไปนะครับนี่เดี๋ยวมาดูมารอดูนะครับเห็นไหมแท่นเนี่ยคุณต้องใส่ให้ตรงเป๊ะเท่านั้นนะครับมิฉะนั้นเวลาน็อตขันเนี่ยมันจะขันไม่ได้มันจะเกิดความ คลาดเคลื่อนได้แต่ถ้าไม่อยากคลาดเคลื่อนก็ต้องเนี่ยเริ่มตั้งแต่กระบวนการ setting ตรงนี้เลยแค่หยิบมาวางเนี่ยต้องวางให้ตรงกับล็อกต่างๆของเขาซึ่งเดี๋ยวเวลาประกอบเนี่ยมันจะเข้าไปพอดีเป๊ะอ่ะรอดูนะ
ได้ mark เรียบร้อยแล้ว
อ๋อนี่ครับ และดูนะครับ กำลังเอาแบตขึ้นนะครับ นี่ซึ่งการติดตั้งแบตเนี่ยก่อนการติดตั้งนะเขาจะมีการขันประแจนะครับขันส่วนต่างๆให้แน่น เพื่อเป็นการเช็คและไม่ใช่แค่คนเดียวนะจะต้องมีหัวหน้าช่างมาช่วยในการทำ double check ในการขันอีกครั้งหนึ่งซึ่งค่าการขันเนี่ยเขาเขาก็จะใช้ประแจปอนด์นะครับ ซึ่งก็จะมีค่า torque หรือค่าแรงบิดนะครับ ที่ ถูกต้องตรงเป๊ะตามมาตรฐานไม่มีการคลาดเคลื่อนนะครับ นี่นี่และนี่ดูวิธีติดตั้งนะ ก็เป็นกึ่ง manual นะ นี่จะต้องค่อยๆ อย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นนะครับ ว่าจะต้อง ตรงเป๊ะกับ ตัวล็อกนะครับ นี่แล้วก็เข้าไป โอเคพอเข้าไปก็จะเริ่มต้นกระบวนการ ยึด นะครับ นี่เห็นไหมกำลังขันแล้วนี่เริ่มเริ่มขันแล้ว นะครับ นี่ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะใช้ประแจปอนในการขันให้แน่นอีกหนึ่งครั้งนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับ เห็นไหมทุกคนจะค่อยๆใส่น็อต และเมื่อใส่เสร็จแล้วนะอันนี้ขออนุญาตลัดขั้นตอนมารถก็จะลงมาแล้วก็มาอยู่ตรงนี้มาสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับ ซึ่งก็คือการประกอบล้อนี่นะตรงนี้คือการประกอบล้อเห็นไหมครับเขาจะใส่ล้อแล้วก็มาประกอบ เบาะนะครับ นี่ มาประกอบพัดลม เมื่อประกอบพัดลมประกอบ รายละเอียดต่างๆนี่เริ่มจะเสร็จแล้วนะนี่เบาะเบอร์อะไรมาครบหมดแล้วนะ แล้วก็จะมาถึงขั้นตอน สำคัญสุดท้ายนี่ครับ นี่นะก่อนที่รถจะออกจากลายการผลิตนะครับ ซึ่งก็คือนี่ครับ การตรวจสอบคุณภาพนะครับนี่แล้วเขาตรวจยังไง มาตามผมมาเลยครับ นี่ครับ ตรวจสอบตรงนี้ครับ นี่ มี ลูกระนาดและเพื่อพิสูจน์ว่า รถคันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะนั่งไปในตัวรถด้วยนะครับสำหรับการ ตรวจสอบคุณภาพนะนี่ไปดูกัน เข้ามาในรถแล้วต้องรัด safety belt ด้วยนะเริ่มต้นกระบวนการแล้วนี่รถเพิ่งออกจากลายประกอบนะยังไม่ได้มีการ set up อะไรอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ครับเดี๋ยวเขาจะไป set up ในลายตรงนี้แหละและนี่เดี๋ยวจะมา ลุยลูกระนาดกันก่อน ดู โย นี่ เรียกว่าการเขย่ารถดูซิว่ามีอะไรหลุดบ้าง โอ้ยโอ้ย นี่นะออกจากลายประกอบมาปุ๊บก็จะต้องมาเจออะไรแบบนี้ก่อนเลย โอ้ อะโอ้อะ หลุดไหมมีอะไรหลุดไหม ไม่หลุดนะ
แกน เดี๋ยวเราจะเก็บค่า
อ๋อ อ๋อต้องสแกนกุญแจด้วย อ่า อ๋อแล้วก็เก็บค่าต่างๆนะมีแบตเตอรี่มีไฟอยู่ในแบตเตอรี่แล้ว สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่านี่แล้วก็เข้ามา จุด ตั้งไฟนะครับแต่น้องจะต้องเป็นคนลงไปเซตเอง
ใช่แล้วผมลงไปที่ต่อ
อ๋ออ่าเจ้าหน้าที่ที่ขับก็จะต้องเป็นคนที่มาเซตตัวไฟเองนะครับ ถัดมาอีกหนึ่งจุดครับ ตรงนี้คือการ test เบรก test เอ บี เอส นะครับ นี่ นี่นะ เห็นไหม นี่ มันจะมีลูกกลิ้งอยู่นะครับแล้วก็จะมี ตัว
เพราะว่ามันออกจากลายมา
คำสั่งต่างๆนี่
น้ำมันมันยังไม่ลงอยู่
นี่ อ่าได้ยินเสียงกันเนาะ เสียงอึดอาดอึดอาดเสียงการทำงานของตัวระบบ นะครับ โอ้โห
การ
ทดสอบแตร ว่าแต่ดังนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะถอดอุปกรณ์นะครับเป็นอุปกรณ์เชื่อมต่อ โอ บี ดี โอ บี ดี นะนี่
อันนี้
นี่คืออะไรครับ
อันนี้คือการ test speed ครับ
speed อ๋อ
อ่านี่เดี๋ยวมา test speed กันต่อนะครับ
ต้อง การ
นี่ฮะอ่าก่อน test ทุกครั้งก็จะมีการยิงบาร์โค้ดที่หน้ารถนะครับ ดูนะครับว่าเราจะไปได้ไวขนาดไหน โอ้ไปแล้วครับความเร็ว เห็นความเร็วหน้าจอนะ นี่นะสี่สิบกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ นี่ ใช้ลูกกลิ้งปั่น ปั่นกันจริงๆ test กันจริงจังนะครับ ถัดมาอีกหนึ่งจุดตรงนี้จะเป็นทดสอบ เอ ดี เอ เอส แต่บังเอิญคันนี้เป็นรุ่น Light นะครับก็เลยจะไม่มี เอ ดี เอ เอส ให้ทดสอบเราก็จะขับผ่านไปเลย ครับ
เราก็จะให้อีกทีมหนึ่งเขา
เอาละ
เข้าไป
อ่ะโอเคสิ้นสุดเรียบร้อยนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ออกจากรถเรียบร้อยนะครับเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ อู้นะได้มาทดลองนั่งรถ ที่เพิ่งออกจากลายการประกอบมาสดๆร้อนๆนะประกอบเสร็จปุ๊บนี่เขาก็จะขับผ่านช่องทางต่างๆอย่างนี้ฮะนี่ให้ดูเห็นไหม เนี่ย ลายเมื่อกี้ทั้งหมดที่เรานั่งมาเมื่อกี้นะฮะเนี่ยก็คือเส้นพวกนี้เลย นะครับว้าวและนี่ ตรงนี้คือ rain test นะครับทดสอบฝนน่ะพูดง่ายๆนะครับไม่ใช่เลนที่เป็นถนนนะคือ ตรวจสอบคุณภาพว่ามีรูรั่วตรงไหนไม้น้ำเข้าได้หรือเปล่านะครับสำหรับ การทดสอบตรงจุดนี้ครับ และเมื่อผ่านขั้นตอนการ test ทั้งหมดแล้วรถก็จะมาจอดตรงนี้เพื่อแก้ไขจุดต่างๆที่ถ้ามีนะครับถ้ามีปัญหาแต่ถ้าไม่มีปัญหาเดี๋ยวจะไปถึงขั้นตอนสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่ครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับนี่จะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ ก่อนที่จะออกจาก ลายผลิตนะครับ และนี่คือสุดท้ายจริงๆหลังจากผ่านการตรวจสอบ ขั้นสุดท้าย เนี่ยหลายๆคนตรงนี้นะครับ รถก็จะมาโผล่ตรงนี้แล้วก็ไหลออกมาสู่มือของลูกค้าทุกคนครับ และสำหรับขีดความสามารถในการประกอบในปัจจุบันนี้นะครับอยู่ที่ วันละประมาณ สี่สิบ คันนะครับคำนวณง่ายๆครับ ใช้เวลา สิบสอง นาทีจะมีรถออกจากลายประกอบตรงนี้ หนึ่ง คันนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงผลิตได้ ห้า คัน ซึ่ง ตามมาตรฐานโรงงานครับ หนึ่ง กะจะมี แปด ชั่วโมง นั่นหมายความว่า หนึ่ง กะจะผลิตได้ สี่สิบ คัน ปัจจุบันนี้ก็จะผลิตอยู่แค่กะเดียวต่อ หนึ่ง วันนะครับ ก็คือเป็น สี่สิบ คันต่อวันอย่างที่ผมบอกเอาไว้นะครับ ส่วนในอนาคตเขาก็จะมีการเพิ่มกำลังการผลิตไปตามความต้องการของตลาดนั่นเองนะครับ ยิ่งขายดีก็จะผลิตได้มาก ส่วนขีดความสามารถสูงสุดณเวลานี้ที่เขาวางแผนเอาไว้อยู่ที่ สามหมื่น คันต่อปีนะครับ และรถกำลังจะออกมาแล้ว เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ มีคำถามอะไรทิ้งเอาไว้เลย อยากให้เรารีวิวแบบไหนอย่างไรก็บอกกันมาได้นะครับ ขอบคุณครับ สุดท้าย และรถที่ประกอบแล้ว จะเอาไปจอดไว้ที่ไหน อ่ะ นี่ ไม่ ไม่ใช่ เขาไม่ได้มาจอดตรงนี้ เห็นจอดกันเยอะๆ เห็นอะไรอย่างเงี้ยเยอะ นี่คือรถที่เตรียมส่งมอบให้ dealer ครับ อันนี้ถึงต้องออกมารออยู่ตรงนี้นะ มารอเพื่อจะส่งมอบนะ เขาไม่ได้มาจอดตากแดดแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้คือรอส่งมอบแล้ว มี dealer สั่งเรียบร้อย รถที่ออกจากลายผลิตมาไปอยู่ที่ไหนครับ อยู่ในคลังโกดังแบบนี้ เก็บในที่ร่มนะ นี่คุณดูเห็นไหม นี่นะ เขาเก็บอยู่ในอาคารอย่างนี้นะ และไม่ได้มีอาคารแค่ชั้นเดียวนะครับ นี่ ทั้งหมดนี่ขับขึ้นไปจอด จอดในที่ร่ม ไม่ตากแดด ไม่ตากฝนนะครับ หลังจากรถที่ออกจากโรงงาน แล้วก็จะมีแค่ ตอนเอาไปส่ง dealer แค่นั้นเองครับ นี่ฮะ คันที่จอดอยู่เมื่อกี้ครับ นี่ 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 กำลังส่งนะ นี่คือส่งออกจากโรงงานไป dealer แล้วเดี๋ยว dealer ก็จะส่งให้คุณลูกค้านั่นเองนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ขออนุญาตทราบชื่อครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อชนกนันท์ตันสินค่ะ ชื่อเล่นชื่อลูกพีชค่ะ
ทำหน้าที่อะไรในลายผลิตนี้ครับ
เป็นโฟร์แมนดูแลลายผลิตสำหรับทีมไลน์ค่ะ
แล้วคือ มันต้องทำอะไรยังไงบ้างครับ
หน้าที่ของโฟร์แมนหลักๆนะคะหนึ่งเลยเราจะดูแลโอเปอเรเตอร์ค่ะ
ครับ
ในเรื่องของการขาดลามาสาย แล้วก็ทำการ manage คนสำหรับ station เพื่อให้งานไหลต่อได้อย่างมีได้ไปเรื่อยๆอะค่ะ ไม่ติดขัดอะไร เวลาเจอปัญหาอะไรอะค่ะ เราจะแก้ไขในเบื้องต้น แต่ว่าปัญหาไหนที่มันเกินกำลังโฟร์แมนเราจะแจ้งเรื่องขึ้นไปให้กับ supervisor แล้วก็ manager ค่ะ
แล้วปัญหาหลักๆที่เราเจอในลายประกอบเราเนี่ย มีอะไรบ้าง
ปัญหาหลักๆนะคะ ก็อย่างเช่นน้องอาจจะลืมเสียบปลั๊กไปในบางจุด หรือว่าใช้น็อตผิดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะทำการเรียกน้องมารับทราบแล้วก็แก้ไขค่ะ
แล้วจะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าที่ซื้อเนต้าได้อย่างไร
กว่ารถหนึ่งคันจะออกไปได้ถึงมือลูกค้านะคะ จะต้องผ่านกระบวนการการผลิต มีทั้ง trim line แชสซีแล้วก็ final line และทุกไลน์ค่ะ จะมี คิว ซี คอยตรวจเช็คตลอด จนกว่าจะส่งรถออกไป แล้วพอจบจาก final line ก็จะมี คิว ซี อีกอะค่ะที่ตรวจเช็ค เราคือเราจะตรวจเช็คให้มั่นใจว่ารถที่ลูกค้าได้ไปสมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ